ช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
คุณผู้ชมคะอย่างที่หรีดได้เกริ่นไว้นะคะว่าเราทุกคนย่อมเคยเกิดปัญหาและข้อสงสัยในใจ เกี่ยวกับการผังเมือง การปลูกสร้าง การต่อเติม ว่ามันทำได้หรือไม่ได้ แล้วได้แค่ไหน และมันถูกต้องหรือไม่ หน่วยงานหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ กรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ และแขกพิเศษที่จะกลายเป็นคนคุ้นเคยกับเรา นั่นคือหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองนั่นเองค่ะหวัดดีนะคะ หนุ่มยอผอ
สวัสดีครับคุณรีด
สวัสดีค่ะ หนุ่มยอผอโยธาผังเมืองค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
เอาละค่ะรีดว่าตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วนะคะว่า กรมโยธาธิการและผังเมืองทำหน้าที่อะไร มีบทบาทอย่างไร และเกี่ยวข้องอย่างไรกับชีวิตพวกเราบ้าง ให้หนุ่มยอผอโยธาผังเมืองแนะนำตัวเองนะคะ
ได้เลยครับคุณรีด กรมโยธาธิการและผังเมืองนั้นมีภารกิจเกี่ยวกับงานด้านการผังเมือง การโยธาธิการ การออกแบบ การก่อสร้าง และการควบคุมการก่อสร้างอาคาร ดำเนินการและสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในด้านการพัฒนาเมือง โดยการกำหนดและกำกับดูแลนโยบายการใช้ประโยชน์ที่ดิน ระบบการตั้งถิ่นฐาน และโครงสร้างพื้นฐาน รวมทั้งการกำหนดคุณภาพและมาตรฐานการก่อสร้างด้านสถาปัตยกรรม วิศวกรรม และการผังเมืองด้วยครับ เพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี เกิดมาตรฐานความปลอดภัยแห่งสาธารณชน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง และสิ่งปลูกสร้างตามระบบผังเมืองที่ดี อันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเอง นอกจากนี้แล้ว ยผ.โยธาธิการและผังเมืองยังมีภารกิจหลักสี่ด้านด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ภารกิจการผังเมือง สร้างข้อตกลงของชุมชนในการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และพัฒนาให้เมืองน่าอยู่และพึงพอใจของชุมชน สอง ภารกิจการพัฒนาเมือง เพื่อให้เมืองของเรามีความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการที่มีมาตรฐาน โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสีย สาม ภารกิจการอาคาร คอยกำกับดูแลให้อาคารมีความปลอดภัย ประหยัดพลังงาน และคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ไทยครับ สี่ ภารกิจการบริการด้านช่าง เราคือช่างของแผ่นดิน บริการงานช่างทุกระดับ เพื่อพัฒนาทุกทิศทั่วไทยนะครับ
แหมนึกไม่ถึงเลยนะคะว่ายผ.กรมโยธาธิการและผังเมือง จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา แม้กระทั่งอากาศและสิ่งแวดล้อมค่ะ
แน่นอนครับคุณรีด เพราะถ้าผังเมืองไม่ได้มาตรฐาน คุณภาพชีวิตของประชาชนก็จะได้รับผลกระทบตามไปด้วย และภารกิจทั้ง สี่ ด้านนี่แหละครับ ที่จะทำให้คุณรีดและคุณผู้ชมได้รู้ว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตทุกท่านมากขึ้นไปอีกนะครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้รายละเอียดโอ้โหชัดเจนมากจากหนุ่มยอผอโอ้โหเสาร์หน้าติดตามให้ได้นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้รีดกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ